เราทำอะไรเนี่ยขายเสื้อสิคราอยากไปดินเนอร์เราอยากได้ของขวัญวันเกิดก็ต้องบอกเขามาซื้อกันเยอะๆนะครับนี่นะครับนี่นะครับเสื้อสวยไม่ไหวเราทำอะไรเนี่ยขายเสื้อสิคราอยากไปดินเนอร์เราอยากได้ของขวัญวันเกิดก็ต้องบอกเขามาซื้อกันเยอะๆนะครับนี่นะครับนี่นะครับเสื้อสวยไม่ไหว ทำอะไรครับคุณหนูซื้อของค่ะทำไมต้องทำเสียงเข้มครับทำไมอะคะหืมทำไม <laughs> ท,ำทำไม